สวัสดีครับทุกคนครับผมซานะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังอยู่ในช่องของ Mister E&B World นะครับ หลังจากที่ผมกลับมาจากประเทศไทยครับ ผมก็อยากกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศ Switzerland อีกครั้ง จริงๆ เรื่องของเรื่องเนี่ยผมก็จะย้อนกลับมาที่การใช้ชีวิตในต่างแดน ถ้าคุณมาอยู่ในประเทศที่ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม หรือว่าต่างภาษาอะไรครับ การที่ผมจะปรับตัวให้เข้าอยู่ในสังคมของคนที่นี่ได้เร็วขึ้นนะครับ มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ สิ่งแรกที่สำคัญมากๆนั่นคือภาษานะผมจะต้องรีบพูดภาษาท้องถิ่นให้ได้ครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะมันก็คือ งานอดิเรกนี่แหละครับ ในตอนนี้นะครับผมก็อยากจะพาทุกคนมาดูเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งผมสนใจแบบเป็นอย่างมากนะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงลึกสักเท่าไหร่ครับ สิ่งที่ผมสนใจนะตอนนี้นั่นก็คือนาฬิกาวินเทจนะครับ อย่างที่นี่ก็ภาษาที่เราเรียนกันในห้องก็คือในโซนที่ผมอยู่เขาเขาก็จะพูดภาษาเยอรมันใช่ไหมครับ แต่ว่าคนท้องถิ่นหรือว่าคนที่เราออกไปคุยกันบนถนนน่ะส่วนใหญ่เขาก็จะพูดภาษาสวิสเยอรมันครับ ซึ่งเราก็ต้องฝึกเรียนรู้ให้เร็วที่สุดครับ อาจจะไม่สามารถพูดสำเนียงเขาได้เต็มร้อยนะครับ แต่เราก็ฝึกฟังให้มันเข้าใจแล้วก็ฝึกพูดให้ได้เยอะที่สุดครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะที่สามารถปรับตัวแล้วก็กลมกลืนเข้ากับคนที่นี่ได้เร็วขึ้นก็คือกิจกรรมต่างๆนี่แหละครับ บางคนก็ชอบการเล่นกีฬา บางคนก็ชอบดนตรี บางคนก็ชอบทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นครับ ส่วนผมก็พยายามหาสิ่งที่ผมชอบจริงๆ แล้วก็รักมันจริงๆ ผมก็เลยมานั่งดูเอ๊ะนาฬิกาวินเทจนี่ คือเอาง่ายๆครับผมชอบเสื้อผ้าวินเทจของวินเทจอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มาดูเอ๊ะนาฬิกาก็น่าสนใจ แล้วมันตรงกับที่ว่าประเทศ Switzerland ก็คือประเทศที่ผลิตนาฬิกาด้วยครับ ก็เลยประจวบเหมาะครับ ผมก็เลยมา สนใจเรื่องนี้นะครับ ผมก็อยู่ในประเทศ Switzerland แล้วนะครับ หนึ่งในประเทศที่ผลิตนาฬิกาที่มีคุณภาพที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ผมก็อยากไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกาให้มากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมฝากแชร์คลิปต่อกันไปเยอะๆนะครับ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่สวิตนะครับก็จะมีร้านขายของมือสองเยอะมากนะครับ อยู่ตามเมืองต่างๆนะครับ ผมเวลาผมว่างจากการทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะไปเดินตามร้านพวกนี้นะครับ แล้วก็ ชอบไปดูว่ามันมีของอะไรบ้างครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปดูหนังสือ ไปดูนาฬิกา ไปดูของใช้ในบ้าน เอาเข้าจริงแล้วนะครับ มันก็เป็นความบังเอิญนะที่ผมได้มาใช้ชีวิตในประเทศ Switzerland ครับ แล้วก็ผมมารู้เรื่องราวเหล่านี้ทีหลังนะครับ ว่าเฮ้ยประเทศ Switzerland เป็นประเทศที่มีความสามารถในการทำนาฬิกาที่มีคุณภาพที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ จากที่ผมได้มาอยู่มาใช้ชีวิตผม ผมก็พอจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าคน Switzerland เป็นคนที่ค่อนข้างขยันแล้วก็ประณีตในการทำงานนะครับ ในยุคสมัยก่อนนะครับ หลังจากที่ทุกคนพักผ่อนจากการทำงานทำสวนทำไร่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ เขาก็จะมาฝึกทำนาฬิกามาสร้างทำกลไกอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมว่ามัน make sense มากครับกับวิถีของคนที่นี่ครับทำไมเขาถึงทำนาฬิกาได้ออกมาดีนะครับ ถ้าผมเจอหนังสือพวกนี้ผมก็จะซื้อเก็บมาไว้อ่านนะครับ อย่างเล่มพวกนี้ครับผมผมไปเจอมาก็ไม่ได้แพงอะไรมาก แต่ที่นี่นะครับคนส่วนใหญ่เขาจะใช้หนังสือที่เป็นภาษาเยอรมันนะครับ แล้วก็มีฝรั่งเศสด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกหนังสือเกี่ยวกับ museum นะครับ จะบอกเกี่ยวกับประวัติ ประวัติของนาฬิกาวินเทจแต่ละรุ่นนะครับเห็นไหมครับครับมันมีประวัติ ผมว่ามันดีมากนะครับ มีได้ความรู้นะต่างๆครับ อย่างนี้ อย่างเล่มนี้นะผมก็ไปได้มาเป็นหนังสือเกี่ยวกับการประมูลนะครับ ผมก็จะมาดูว่านาฬิกาวินเทจแต่ละรุ่นเป็นยังไงสมัยนั้นราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ อย่างพวกนี้ผมก็ไปเก็บมาครับพวกเป็นนิตยสารเกี่ยวกับนาฬิกา อันนี้เป็น หนังสือเกี่ยวกับ museum นะครับเล่มนี้นะผมก็เป็น มันก็เป็นประวัติเกี่ยวกับนาฬิกานะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะ เราก็สามารถอ่านแล้วก็ศึกษาว่าเออรุ่นนี้ ทำในปีไหน body รุ่นอะไรกลไกหมายเลขเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็จะมาดู ก็ค่อยๆศึกษาผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมากครับแต่คือมันน่าสนใจครับมันเป็น ผมก็มักจะอ่านมันก่อนนอนทุกครั้งนะครับค่อยๆดูไปทีละนิดทีละนิด ส่วนเล่มนี้ครับก็เป็นเล่มที่ ถือว่าเป็นเล่มที่ดีเล่มหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่ชอบนาฬิกาโอเมก้านะครับเป็นเล่มปกดำนะครับถ้าใครที่เล่นนาฬิกาวินเทจก็คงจะรู้แหละครับ นะครับเขาจะบอกประวัติ ในเล่มที่ผมมีมาเป็นเล่มภาษาฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นภาษาเยอรมันแล้วก็อังกฤษนะครับ เล่มนี้ผมว่าถ้า ทุกวันนี้เขาขายกันในอินเทอร์เน็ตน่าจะประมาณห้าร้อยฟรังก์ได้นะครับ ซึ่งมีข้อมูลละเอียดมากครับ เห็นไหมครับ นี่ครับน่าสนใจนะครับเป็น นี่นะครับเขามีตั้งแต่แบบเขาเก็บสะสมข้อมูลทุกอย่างนะครับ นี่เห็นไหมรุ่นนี้โห การแกะสลักสวยมากครับ ผมก็จะศึกษาจากหนังสือมือสองต่างๆนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปตามงานนาฬิกา งานตลาดนาฬิกามือสองอะไรเงี้ยครับ ตะเวนไปตามทุกที่ที่มีนะครับที่นี่นะครับ บางทีก็ไปมิวเซียมนาฬิกาอะไรเงี้ย บางทีผมก็ไปถึงประเทศข้างๆนะครับ ไปถึงอิตาลี ไปถึงเยอรมัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ผมเพิ่งไปเนเธอร์แลนด์มา เดี๋ยวผมเอาคลิปสั้นๆเกี่ยวกับบรรยากาศที่นั่นมาให้ทุกคนได้ดูในตอนนี้ด้วยนะครับ ใครที่มาเที่ยว Switzerland ช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าในยุโรปนะครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศค่อนข้างแปรปรวนมากๆนะครับ ทุกคนต้องเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมนะครับ เพราะว่าบางทีมีแดด บางทีมีฝน บางทีมีหิมะตกนะครับ มันไม่แน่นอนเลยครับ อากาศจะเย็นๆ แฉะๆ ชื้นๆหน่อยนะครับ ผมมีใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดานะครับ แล้วก็อาจจะมีเสื้อกันหนาวข้างในอีกตัวนึงแล้วเนี่ยนี่ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับ คือต้องเตรียมให้พร้อม แล้วก็ต้องมีร่มด้วยติดตัว ต้องมีเสื้อกันฝนด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ผมกำลังจะเดินทางไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ ไปดูงานนาฬิกาวินเทจนะที่ว่าเห็นเขาบอกว่า เป็นงานนาฬิกามือสองที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ
มาที่งานริกเคทิกนะครับที่เนเธอร์แลนด์นะครับ ที่จัดงานค่อนข้างใหญ่นะครับ มีร้านเยอะมากครับในนี้ผมพาไปดูบรรยากาศกันครับ มีทั้งนาฬิกาตั้งโต๊ะนาฬิกาแขวนครับ มีทั้งอะไหล่ แบบ มีทุกรุ่นทุกปีเลยย้อนยุค แล้วก็มีตู้เพลงที่เป็นแผ่นเสียง มีนาฬิกาด้วย โอ้โห สุดครับ ชอบมากครับ นี่ถ้าใครดูเป็นนะ โอ้โห สนุกเลย มีทั้งอะไหล่ด้วยเห็นไหมครับทุกคนครับ เห็นไหมครับบรรยากาศ โอ้โห มีทุกอย่างเลยครับ สนุกครับ ถ้าคนที่ชอบมันนะครับ สนุกมากครับ ผมดูเพลินเลยครับ เวลาผ่านไปแป๊บเดียว หกโมงเย็นแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ ผมก็เกรงใจไม่กล้าที่จะถ่ายเยอะมากครับ เดี๋ยวกลัวเขาว่ากันครับ นี่ครับมี โครโนกราฟ นี่มีระบบไขลาน automatic สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ ก็มีนาฬิกาตั้งโต๊ะเป็นสีทองไม่แน่ใจว่าทองหรือเปล่าครับ
นี่ผมเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านครับ
วิธีที่ผมฝึกช่วงแรก ๆ ที่ผมหันมาสนใจเรื่องนาฬิกาวินเทจผมก็ไปตามตลาดนัดมือสองนี่แหละครับ ไปเจอนาฬิกาที่ดูว่าเอ๊ะมันดูเก่าดีนะ บางทีผมก็ไปซื้อมาแล้วก็ราคาที่ไม่ได้แพงมากนะผมไปซื้อมาก็มาแกะดูมาส่องดูเอ้ยอ้าวไม่ใช่อันนี้ของปลอมเมื่อกี้ผมก็เสียตังค์ไปกับมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ช่วงแรกๆครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เลยมาคิดว่าเอ้ยไม่ได้แล้วมันต้องรู้จริง
ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ได้ไปสนใจกับเรื่องนาฬิกาอะไรมากนะเป็น สิบ ปีแล้วนะครับเพราะมัวแต่ทำงานในสายงานที่ผมทำอยู่นะครับ แต่ช่วงหลังๆนี้ผมก็ มาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกาวินเทจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มเติมขึ้นจริงจังมากๆ แล้วก็ได้เจอเพื่อนสมัยที่เรียนมหาลัยด้วยกันครับเขาก็เพื่อนผมคนนี้เขาก็มีความรู้เกี่ยวกับนาฬิกาแบบสุดๆเลยนะครับ รวบรัดตัดยอดนะครับ ผมก็คุยกับภรรยาผมว่าเฮ้ยอย่าไหนๆก็สนใจเรื่องนี้แล้วก็อยากลอง ไปลงคอร์สเรียนเกี่ยวกับการทำนาฬิกานะครับ พอผมเล่าเรื่องนี้ให้ภรรยาผมฟังครับ อีกไม่กี่อาทิตย์ต่อมานะครับภรรยาผมก็เซอร์ไพรส์ผมด้วยการให้ของขวัญเป็นคอร์สเรียนการทำนาฬิกานะครับผมก็โอ้ ดีใจมากๆนะครับกำลังจะไปเรียนวันแรกครับ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะสามารถถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่าครับ ถ้าถ่ายไม่ได้ผมก็คงต้องถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ก็ในคลิปนี้ก็เป็นการเกริ่นเรื่องราวเกี่ยวกับงานอดิเรกที่ไม่แน่ต่อไปในอนาคตจะกลายเป็นงานที่จริงจังก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะย้อนกลับมาที่ว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนของผมนี่แหละครับ อาจจะไม่ใช่ของผมคนเดียวจะเป็นของคนอื่นด้วย การที่เราจะ พัฒนาหรือกลมกลืนเข้าไปกับวัฒนธรรมหรือสังคมของที่นี่ เราก็ต้องปรับตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกในช่วงต้นคลิปว่าเราก็ต้องฝึกภาษาให้ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องฝึกภาษาท้องถิ่นของคนที่นี่ให้ได้ เพราะว่าเราจะรู้สึกถึงความแตกต่างของคนที่นี่ว่าถ้าเราสามารถพูดภาษาเขาได้ เขาก็จะเปิดใจกับเรา อาจจะมีกำแพงกั้นที่น้อยลงครับ หรือว่ากิจกรรมสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับคนที่นี่ได้นะ ผมก็ว่าเราก็สามารถจะใช้ชีวิตในต่างแดนได้อย่างไม่เหงาหงอยนะครับ
สำหรับในตอนนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้มาดูกันว่าในตอนต่อไปผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ